สวัสดีนะครับนี่เป็นคลิปของคนเกิดวันอาทิตย์ในปี 2560 ลองมาดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในปี 2560 กันบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะที่ซอต้องขอเตือนนะครับในเรื่องของรักโลภโกรธหลงโมหะจริตโทสะจริตหรือถ้าจะพูดตรงๆคือดาวบาปเคราะห์เข้าเกาะเกี่ยวชาวราศีอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นอย่างเต็มๆนะฮะตั้งแต่ในช่วงของปลายปี 2559 แล้วก็ว่าได้และยังเกาะเกี่ยวต่อเนื่องจนถึงในช่วงสิงหาคมปี 60 ฉะนั้นนะฮะอารมณ์รักโลภโกรธหลงโมหะจริตโทสะจริตและกิเลสนั้นจะเกิดขึ้นแก่คนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับจริงอยู่ว่ามีดาวศุภเคราะห์เข้าทำมุมเกาะเกี่ยวในเรือนการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ถามว่าเป็นคุณแก่ดวงชะตาไหมบอกว่าเป็นคุณแต่แก่ดวงชะตาค่อนข้างมากฉะนั้นถามว่าเมื่อเป็นคุณแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคงจะมีผลในเรื่องส่วนของเรื่องของรายได้มีผลในเรื่องของความคิดมีผลในเรื่องของ โอกาสและจังหวะของชีวิตที่จะเข้ามาแก่ดวงชะตาฉะนั้นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับก็คงยินดีกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับว่าจะมีรายได้ที่เพิ่มพูนนะครับมีโอกาสขยายการตลาดมีโอกาสที่จะเพิ่มพูนรายได้หรือโบนัสว่ากันไปนะครับใครที่กำลังรอเงินเดือนขึ้นใครที่รอการปรับเงินเดือนนะฮะก็คงยินดีกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ใครที่รอตำแหน่งอะไรดีๆนะครับก็คงต้องบอกว่านะครับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะหมายมั่นปั้นมือหรือมองเห็นความสามารถในตัวของคุณจากความรู้และประสบการณ์ที่มีของคนที่เกิดวันอาทิตย์ฉะนั้นนะฮะถามว่าเป็นผลดีมากน้อยแค่ไหนสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์บอกว่าเป็นผลดีทั้งในเรื่องเงินเรื่องงานอยู่มากพอสมควรฉะนั้นลาภผลใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีเห็นได้ชัดแต่ดาวบาปเคราะห์ที่เกาะเกี่ยวอยู่นั้นนะครับจะเป็นตัวผลักดันให้คนที่เกิดวันอาทิตย์มีการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างมากหรือมีความคิดอะไรที่ค่อนข้างวู่วามอยู่มากพอสมควรนะฮะคำทำนายคำว่าบ้านร้อนยังกับไฟของคนที่เกิดวันอาทิตย์ยังเกาะเกี่ยวอยู่ในดวงชะตาหรือเปล่าบอกว่ายังเกาะเกี่ยวอยู่ตั้งแต่ปี 58 ปี 59 และปี 60 ฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังนะครับนะฮะคำว่าบ้านร้อนยังกับไฟถึงดวงดาวนั้นจะ กระเด็นกระดอนออกบ้างแล้วพอสมควรแต่ก็ยังเป็นผลเสียอยู่แก่ดวงชะตาไม่มากก็น้อยฉะนั้นการเดินทางการสัญจรใดๆหรือการใช้ชีวิตประจำวันใดๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังนะครับอย่ารีบเร่งอย่ารีบร้อนนะครับขับรถขับลายกคันเร่งสักเล็กน้อยนะครับไม่นั้นเกิดเรื่องเกิดราวแล้วมันไม่คุ้มกันนะครับส่วนเรื่องของญาติผู้ใหญ่หรือบุพการีใดๆนั้นนะครับถ้ามีการเจ็บป่วยหรือมีการมีข่าวไม่ค่อยดีก็ยังเป็นสตอรี่เดิมๆนะครับฉะนั้นก็คงต้องดูแลตามอัตภาพกันไปถามว่าจะมีการตอบสนองในเรื่องของการรักษาพยาบาลมากน้อยแค่ไหนหรืออย่างไรก็คงไม่มากสักเท่าที่ควรฉะนั้นในตรงส่วนนี้นะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็คงต้องบอกว่า หลายคนนะฮะหลายคนนั้นต้องบอกว่า เรื่องของเงินเรื่องของทองนะฮะเป็นไปในทิศทางที่ดูจะติดขัดและช็อตอยู่พอสมควรฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าไม่บริหารจัดการด้านการเงินอย่างเข้มข้นถึงมีรายได้ที่เพิ่มเติมขึ้นนะฮะก็อาจจะไม่ cover นะครับกับรายจ่ายที่มีอยู่แล้วฉะนั้นนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับก็คงต้องบอกว่าปี 60 นี่เหมาะไหมนะครับกับการซื้อบ้านซื้อรถซื้อลานะครับหรือซื้อทรัพย์สินใดๆนะครับบอกได้เลยคุณมีเครดิตแน่นอนกับการไปยื่นธนาคารฉะนั้นนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับถ้าจะมองในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินนะครับนะฮะก็เป็นผลดีแก่ดวงชะตาไม่มากก็น้อยและในช่วงของต้นปี 60 นะครับมีดาวดวงหนึ่งเข้าทำมุมแบบผิดปกติ และมีผลดีแก่ดวงชะตามากน้อยแค่ไหนก็คงต้องบอกว่ามีผลดีในเรื่องของการงานค่อนข้างเยอะฉะนั้นนะครับโอกาสและจังหวะที่มันเดินเข้ามาหาคนเกิดวันอาทิตย์ในปี 60 นั้นก็คงต้องขอบอกว่าทำมันให้ดีใช้มันให้เป็นประโยชน์นะครับมีอะไรรีบรีบเร่งรีบรีบ ขันอาสานะครับเจ้านายหรือหัวหน้านั้นจะเห็นความสามารถในตัวเราฉะนั้นนะฮะในตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ พอไปดูในเรื่องของความรักความใคร่ก็คงต้องบอกว่าอารมณ์อีกแล้วนะครับที่มาเต็มฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในเรื่องของความรักความใคร่ก็คงต้องระมัดระวังความเจ้าชู้ประตูดินของคุณเอาไว้ให้ดี สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่นั้นก็คงอาจจะไม่ได้ จะต้องระมัดระวังนะครับว่าไม่ควรออกไปซุกซนนอกบ้านไม่นั้นนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์อาจจะ มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจด้วยในภายในครอบครัวอย่างที่ซ้อให้คำทำนายไว้ในเบื้องต้นฉะนั้นนะครับในเรื่องของความรักความใคร่สำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนแล้วก็คงต้องระมัดระวังนะฮะหลายๆคนอาจจะมีโอกาสตกล่องป่องชิ้นไหมก็บอกว่าพอมีโอกาสลุ้นอยู่พอสมควรแต่คนที่น่ารักน่าลุ้นกลับกลายเป็นคนโสดนะฮะเพราะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆคนนั้น มีโอกาสมากนะครับที่จะ ได้พบปะพบเจอกับบุคคลที่ถูกอกถูกใจฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะก็คงต้องขอบอกว่ามีลุ้นนะฮะกับในเรื่องของความรักในปี 60 สำหรับคนโสดแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีโอกาสไหมจะมีกิ๊กมีกักบอกเลยว่ามีแล้วในช่วงของปลายปีนะครับดาวศุกร์เคราะห์กระเด็นออกจากเรือนการเงินก็ยังเป็นคุณแก่ดวงชะตาอยู่ดีนะครับและดาวบาปเคราะห์จะกระเด็นในเดือนสิงหาคมหลุดออกจากดวงชะตาฉะนั้นก็คงต้องบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์อดทนแค่ถึงเดือนสิงหาและกันยานะครับก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตอีกเยอะฉะนั้นปี 60 นี้มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีขอให้คนเกิดวันอาทิตย์จงโชคดีครับ